สวัสดีค่ะนุงหนิงจากช่อง YouTube Channel ฟอร์ดนุงหนิงค่ะ ตอนนี้นะคะนุงหนิงก็อยู่กับรถ Everest Platinum ค่ะ รุ่นท็อปสุดเลยนะคะ ราคาค่าตัวค่ะอยู่ที่ สองล้านสองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะ สเปคเทพๆสีขาวมุกเพิ่มพิเศษ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ เป็นเครื่อง วี หก ค่ะ ให้พละกำลังสูงถึง สองร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะ จัดเต็มทุกขุมพลังเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังแต่งสวยด้วย เดี๋ยวจะพาชมเลยนะคะ ว่าเสริมหล่ออะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ กระจังด้านหน้านะคะ เราทำเป็นไฟ แอล อี ดี นะคะ ยาวตั้งแต่ด้านฝั่งซ้ายนะคะมาถึงฝั่งขวาเลยนะคะ สวยมากๆ แสงนวลมากๆเลยนะคะ แล้วก็ไฟหน้าเป็นแบบ Matrix แอล อี ดี ค่ะ ลูกแก้วโปรเจคเตอร์แบบนี้นะคะ ให้ความสว่างคมชัดนะคะ ที่สำคัญค่ะยังสามารถปรับตามองศาการเลี้ยวของพวงมาลัยได้ด้วยค่ะ แล้วก็ไฟด้านบนนะคะ จะเป็นไฟสูงค่ะ ภายใต้ของเขานะคะ จะมีไฟ แอล อี ดี นะคะ เล็กๆถึง เก้า ดวงค่ะ พร้อมกับระบบแกฟรีนะคะ ซึ่งสามารถที่จะเปิดปิดสลับได้ด้วยนะคะสำหรับไฟ แอล อี ดี ค่ะ เพื่อป้องกันไฟแยงตาจากรถคันที่ขับสวนเลนมานั่นเองค่ะทำให้เราขับขี่ได้มั่นใจมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เปิดปิดไฟสูงให้เองอัตโนมัติด้วยนะคะ พร้อมกับเพิ่มเพิ่มพื้นที่ area นะคะส่องสว่างถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เวลาเราขับรถนะคะ เราไม่ต้องคอยเปิดปิดไฟสูงเลยนะคะ รถคันนี้เขาจะทำงานให้เราอย่างครบสรรเลยค่ะ แล้วก็ไฟ แอล อี ดี นะคะ ตรง C-cam สวยๆจากโรงงานค่ะ แสงของเขานะคะ ก็จะสามารถที่จะเพิ่มแสงลดแสงได้เองด้วยนะคะ นอกจากนี้หนุ่งหนิงยังแต่งนะคะ โคมรมดำแบบนี้นะคะทำเป็นสีชาค่ะ เพื่อให้รถคันนี้นะคะ ดูโดดเด่นแล้วก็มีมิติมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ตัวอะคริลิกนะคะแพลทินัมแบบนี้นะคะ แสดงสัญลักษณ์ของชื่อรุ่นเขาเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นรุ่นท็อปพรีเมียม top item สุดๆค่ะฉายด้านล่างนะคะ เป็นชุดสเกิร์ตนะคะ เรา built-in ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นค่ายของ Vazooma นั่นเองค่ะ สีขาวมุกตัดกับสีดำเงา แล้วก็มีคลิปสีแดงแบบนี้นะคะ เท่อย่าบอกใครเลยนะคะ เซ็นเซอร์ด้านหน้ามาด้วยกันถึง หก จุดนะคะ พร้อมกับระบบช่วยจอดอัจฉริยะนะคะ โดยสามารถเลือกโหมดการจอดได้ทั้งหมด สาม แบบค่ะ ไม่ว่าจะเป็นจอดเข้าซองนะคะ ออกจากช่องจอดนะคะ หรือว่าจะจอดแบบขนาบข้างค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีกล่องควบคุมการทำงานต่างๆ เกี่ยวกับระบบ safety นะคะ จะเป็นกล่องเรดาร์ตรงส่วนนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับระบบ lane centering นะคะ การควบคุมรถให้อยู่ในช่องทางนะคะ เมื่อรถออกนอกเลนโดยที่ผู้ขับนะคะ ไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวค่ะ ตัวรถนะคะเขาจะดึงกลับมาให้อยู่กึ่งกลางเลนนะคะ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยในยามค่ำคืนแล้วก็ตอนกลางวันนะคะ ในการขับขี่ของเรามากยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนี้ค่ะยังมีระบบนะคะ ป้องกันการชนด้านหน้าด้วยนะคะ เวลาเราขับรถอยู่นะคะแล้วมีสิ่งกีดขวางตกลงมานะคะ หรือว่าตัดผ่านหน้ารถนะคะ ตัวรถเขาจะเพิ่มแรงเบรกนะคะ เพื่อลดอัตราการสูญเสียนั่นเองค่ะ และยังมีระบบควบคุมรถหลังการชนนะคะ โดยจะทำให้รถจอดหยุดนิ่งให้เร็วที่สุดค่ะ และนอกจากนี้นะคะยังมีระบบล็อกความเร็วที่พวงมาลัยด้วยนะคะ โดยจะสามารถเลือกฟังก์ชันค่ะ ระยะห่างจากคันข้างหน้านะคะ เลือกได้สี่ระดับค่ะ ระดับหนึ่งคือใกล้สุดนะคะ ระดับสอง สาม ก็ไกลขึ้นมา แล้วก็ระดับสี่คือไกลที่สุดนั่นเองค่ะ เพื่อลดอาการเมื่อยล้านะคะ ในการขับขี่ระยะทางไกลค่ะ คนขับก็มีหน้าที่แค่จับพวงมาลัยเท่านั้นเองค่ะ เรียกได้ว่าเป็นระบบที่ตอบโจทย์มากๆเลยนะคะสำหรับรถคันนี้ค่ะ นอกจากนี้นะคะ เมื่อเราขับรถอยู่นะคะ และคันข้างหน้าขับรถแล้วก็มีของร่วงลงมานะคะ เราเลี้ยวอย่างกระทันหันนะคะ เขาจะมีระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวด้วย ไม่ให้เราออกนอกเลนนะคะ ไม่ว่าจะฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวานั่นเองค่ะ เรียกได้ว่ารถคันนี้นะคะ สุดยอดสมรรถนะนะคะ แต่งสวยด้วยดูดีด้วยท็อปที่สุดด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของด้านข้างกันบ้างค่ะ ด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นซุ้มล้อนะคะ สีดำเงาแบบนี้เลยสวยดูดีมีสไตล์นะคะ อยู่คู่กันกับล้อแม็กขอบ ยี่สิบ ค่ะ ล้อลายนี้นะคะ เป็นเฉดสีน้ำตาลนะคะ สวยดูดีมากๆเลย เรารัดด้วยยาง Toyo Tires Open Country นะคะ เป็นยาง อาร์ ที วิ่งได้ดีทุกสภาพถนนเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น on-road หรือว่า off-road ขับขี่ดีมากๆ แล้วก็เป็นที่นิยมสุดๆ กับยางสัญชาติญี่ปุ่นนั่นเองค่ะ พรีเมียมไปมากกว่านี้นะคะ เราเปลี่ยนเบรก Brembo ค่ะ เบรก Brembo นะคะ Panamera สีแดงฉูดฉาดแบบนี้เลยนะคะ เป็นงาน custom ค่ะ ซึ่งคุณลูกค้าสามารถ request ได้นะคะว่าจะเลือกเป็นเบรกสีอะไรนะคะ อย่างเช่นสีเขียว สีแดง สีเทา สีน้ำเงินชอบแบบไหนทำได้หมดทุกแบบทุกแนวเลยนะคะ ปกติเบรกแบบนี้นะคะ จะอยู่ในรถสปอร์ตหรือว่ารถซุปเปอร์คาร์นะคะ ราคา ห้า ล้าน สิบ ล้านนะคะ แต่ว่าวันนี้ค่ะเรามา custom ใส่ในรถเอเวอเรสต์แล้วนะคะ เพื่อระยะการเบรกที่สั้นลงนะคะ แล้วก็ save ความปลอดภัยให้กับบุคคลในครอบครัวด้วยค่ะ หน้าจานดิสเบรกขนาดใหญ่นะคะ ขนาด สี่ร้อยสิบ มิลค่ะ เป็นหน้าจานแบบเซาะร่องนะคะ สามารถระบายความร้อนได้ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ เหมาะกับการใช้งานทุกรูปแบบเลยนะคะ นอกจากนี้เซ็ตชุดโหลดเราใส่ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เริ่มจากปีกนกปรับองศาค่ะของ Profender ทั้งเซตเลยตรงรุ่นกับ Everest โดยเฉพาะนะคะ แขนของเขาก็จะมีความใหญ่นะคะ เพื่อที่จะปรับเลี้ยวนะคะ ได้ตามทุกสัดส่วนของล้อเลยนะคะ แล้วก็เซ็ตชุดโหลดค่ะ ปีกนกปรับองศามีแล้วนะคะ เราก็ต้องมีสปริงนะคะ เข้าเซตกันเลยรวมถึง sub tank ปรับได้ถึง แปด ระดับค่ะ ระดับ หนึ่ง นุ่มสุด ระดับ แปด หนึบที่สุดนั่นเองค่ะ เป็นค่ายยักษ์ใหญ่จาก Profender เลยค่ะ ด้านข้างเน้นเรียบๆ clean ๆ สวยๆ เลยนะคะ ตามสไตล์สีขาวมุกนะคะ Wildtrak วี หก Everest นั่นเองค่ะ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศามีมาให้ครบเลยนะคะ ที่โลโก้ด้านหน้าและหลังค่ะ รวมถึงหูกระจกนะคะ ข้างซ้ายขวาแบบนี้นะคะ กล้องเขามีอยู่ครบคันรอบคันเลยนะคะ และใต้ด้านล่างนะคะ ก็จะมีซอง ไฟส่องสว่างเพิ่มเติมขึ้นด้วยค่ะ เวลาเราขึ้นรถลงรถในช่วงเวลาค่ำคืนนะคะ ก็จะทำให้เราปลอดภัยมากยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีระบบแจ้งเตือนมุมอับจากสายตาค่ะ ก็จะเป็นขึ้นสัญลักษณ์ไฟแบบนี้นะคะ สีส้มๆค่ะ เวลาที่เราเปิดไฟเลี้ยวนะคะ เราต้องการเลี้ยวเขาก็จะช่วยสแกนก่อนนะคะ ว่ามีรถอยู่ณมุมอับหรือเปล่านะคะ เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ค่ะ ด้านข้างในเรียบๆ clean ๆแต่ว่า แอบกิ๊บเก๋เท่ๆนิดนึงนะคะ ด้วยการ wrap สติกเกอร์ครึ่งคันด้านบนนะคะทำเป็นเฉดสีดำเงานะคะ สวยดูดีพรีเมียมมากๆนะคะ รวมถึงการ wrap สติกเกอร์ที่ราวหลังคาด้วยค่ะ และด้านบนก็ยังมีซันรูฟด้วยนะคะ ด้านท้ายไฟท้าย แอล อี ดี สวยๆ จาก Ford เลยนะคะ เป็นไฟท้าย signature ค่ะ ให้ความสว่างคมชัดนะคะ คุณสมบัตินะคะก็คือสว่างคมชัดประหยัดแบตเตอรี่ด้วยนะคะชายด้านล่างนะคะจะเป็นชุดแต่งนะคะของ Vazooma สวยเลยนะคะ เข้าเซตกับด้านหน้าทั้งหมดค่ะ เซ็นเซอร์ด้านหลังมีด้วยกัน หก จุด แล้วก็มีกล้องมองหลังนะคะ เพื่อแสดงทัศนวิสัยนะคะ ในการเข้าเกียร์ถอยหลังนั่นเองค่ะ และนอกจากนี้ค่ะยังมีระบบป้องกันการชนเมื่อเข้าเกียร์ อาร์ ด้วยนะคะ เมื่อมีสิ่งกีดขวางนะคะ จอดอยู่นะคะ หรือว่าจักรยานตัดผ่านนะคะ ตัวรถเขาก็จะเบรกนะคะ เขาไม่ยอมให้เราเข้าเกียร์ อาร์ ค่ะ เพื่อเป็นความปลอดภัย เดี๋ยวหนุงหนิงนะคะ จะพาไปชมภายในตัวรถค่ะ ถ้ากุญแจอยู่ที่ตัวหนุงหนิงนะคะ สามารถที่จะเปิดรถได้เลย โดยที่ไม่ต้องไขกุญแจแต่อย่างใดนะคะ เราเปิดรถได้เลยนะคะ เพราะว่ารถคันนี้มีระบบ Keyless Entry ค่ะ เมื่อมองเข้ามาภายในนะคะ จะเห็นเป็นเบาะหนังสีดำทรงสปอร์ตสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เรียกได้ว่าเท่มากๆเลยนะคะ มีการเย็บรอยปุนะคะ ทุกอย่างดูดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็มีการปักตัวนูนนะคะแพลตินัมตามสัญลักษณ์ชื่อรุ่นของเขาแล้วนะคะ เรียกได้ว่า luxury สุดๆค่ะ นอกจากนี้นะคะเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าได้ถึง สิบ ทิศทางค่ะ มีระบบด้านหลังให้พร้อมเลยนะคะ เพื่อลดอาการเมื่อยล้าจากการขับขี่ระยะทางไกลค่ะ มากยิ่งไปกว่านั้นนะคะ ยังสามารถที่จะ memory เบาะได้นะคะ เบอร์ หนึ่ง สอง สาม นะคะ เมมเลือกได้ทั้งหมด สาม ตำแหน่งค่ะ เบาะสามารถปรับความร้อนความเย็นปรับอุณหภูมิได้ด้วยนะคะ เวลาเราไปเข้าแคมป์ภาคเหนือนะคะ อุณหภูมิ หนึ่ง องศา สอง องศานะคะ เข้ามาอาจจะรู้สึกหนาวนะคะ ปรับเบาะนะคะ ให้อุ่นมากขึ้นทำให้ขับขี่สบายมากขึ้นค่ะ ปุ่มสตาร์ทมีครบพร้อมเลยนะคะ พร้อมกับพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้า น้ำหนักเบานะคะ เมื่อเราขับความเร็วต่ำแล้วเขาก็จะหน่วงน้ำหนักให้หน่วงหนักมากขึ้นนะคะ เมื่อเราขับความเร็วสูงทำให้เรารู้สึกมั่นใจกระชับมือมากขึ้น ปุ่มควบคุมต่างๆ อยู่ที่พวงมาลัยเรียบร้อยแล้วนะคะ โดยทางฝั่งขวามือจะเกี่ยวกับการตั้งค่าเซตค่าการยกเลิกต่างๆนะคะ การรับโทรศัพท์วางโทรศัพท์การเปิดปิดวิทยุ และทางฝั่งซ้ายมือนะคะ จะเกี่ยวกับระบบล็อกความเร็วที่พวงมาลัยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่าเซตค่านะคะ พร้อมกับการเซตค่าระยะห่างจากคันข้างหน้า สี่ step นะคะ เราสามารถเซตตรงนี้ได้ทั้งหมดเลย การเพิ่มเสียงลดเสียงนะคะ หรือว่าการเปิดปิดระบบ lane centering นะคะ ควบคุมทางฝั่งทางซ้ายมือได้ทั้งหมดเลยค่ะ หน้าจอ display แสดงข้อมูลการขับขี่อัจฉริยะสวยมากนะคะ นอกจากนี้ยังมี หก โหมดการขับขี่ให้เลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโหมดปกติ โหมดสปอร์ตนะคะ โหมดหิน โหมดโคลน โหมดทราย โหมดไต่หินได้ทั้งหมดเลยค่ะ หน้าจอกลางขนาดใหญ่นะคะ คันนี้ค่ะ ขนาด สิบสอง นิ้วค่ะ เชื่อมต่อแอปพลิเคชันได้ทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็น Apple CarPlay Android Auto Wireless Charger มีครบพร้อมนะคะ ทุกอย่างนะคะสรรสร้างมาให้รถคันนี้นะคะน่าขับขี่ทั้งหมดเลยค่ะ แอร์แยกอิสระซ้ายขวานะคะ ไม่ว่าคนขับจะชอบอุณหภูมิ ยี่สิบ คนนั่งชอบ ยี่สิบห้า เราปรับได้เลยนะคะ ความเย็นทั่วทั้งคันค่ะ นอกจากนี้ผู้โดยสารตอน สอง และตอน สาม ก็สามารถปรับการตั้งค่าของพัดลมแอร์นะคะ ได้ที่เหนือศีรษะของเรานั่นเองค่ะ คันนี้นะคะเป็นเกียร์ e-shifter สิบ speed ให้พละกำลังสูงถึง สองร้อยห้าสิบ แรงม้านะคะ อัตราเร่งดีมากๆเลยนะคะ พร้อมกับเข้าปุ่มเกียร์ M นะคะ กดบวกกดลบค่ะ เพื่อปรับเกียร์เพิ่มเกียร์ลดเกียร์นะคะ ได้ดั่งใจเลยค่ะ คันนี้นะคะ มีเบรกมือไฟฟ้านะคะ แล้วก็ปุ่มปรับโหมดขับเคลื่อนสองล้อสี่ล้อนะคะ ขับเคลื่อนสองล้อมาขับสี่นะคะ ความเร็วไม่เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ เราปรับได้เลย หรือที่เรียกว่าระบบ Shift on the Fly ค่ะ ส่วน โฟร์ High ปรับมาที่ โฟร์ Low นะคะ จอดรถก่อนค่ะ เพื่อให้ตัวรถนะคะ เขาเซตค่าตั้งค่าเกี่ยวกับระบบช่วงล่างเขาทั้งหมดค่ะ และ โฟร์ เอ นะคะ ถือว่าเป็นระบบที่ชันฉลาดมากๆค่ะ ถ้าเราบิดหมุนมาที่ปุ่มนี้นะคะ ไฟสีส้มเขาก็จะเริ่มกระพริบค่ะ เพื่อให้เราทราบนะคะ ว่าเขากำลังเซตระบบ แต่เมื่อไฟสีส้มค้างไว้แล้วนะคะ นั่นหมายความว่าระบบนี้จะพร้อมใช้งานแล้ว โดยเขาจะปรับขับเคลื่อนสองล้อหรือว่าสี่ล้อนะคะ เป็นแบบเรียลไทม์ตามสภาพถนนค่ะ ภายในห้องโดยสารนะคะ ก็จะมีไฟนะคะ สีฟ้าๆแบบนี้นะคะ ทั่วทั้งคันเลยนะคะ เพื่อเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถด้วยนะคะ เรียกว่า Luxury สุดๆค่ะ ด้านบนนะคะ ก็จะเป็นซันรูฟนะคะ panoramic moonroof นะคะ ขั้นแรกเราจะเห็นม่านก่อนนะคะ ถ้าเราเปิดม่านขึ้นไปนะคะ ก็จะไปเห็นเป็นหลังคาแก้วด้านบนนะคะ แบบนี้เลยค่ะ เวลาเราดูเดือนดูตะวันนะคะ เป็นรถที่ท่องเที่ยวกับครอบครัวนะคะ แล้วก็เปิดลมชมวิวได้นะคะ สวยจัดเต็มพรีเมียมนะคะ เดี๋ยวนุ้งหนิงจะเดินพาชมรอบรถสักหนึ่งรอบไปดูกันเลยค่ะ เมื่อมองโดยรวมนะคะ ต้องบอกเลยว่า Everest Platinum คันนี้นะคะ สีขาวมุกแต่ออกมาได้หล่อดูดีโดดเด่นมากๆเลยนะคะ กับสีขาวมุกตัดสีดำเงาทั้งคัน ล้อแม็กนะคะ สีทองแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่เบรค Brembo นะคะ แต่งแบบจัดเต็มนะคะ เต็มระบบเต็มสูบเลยนะคะ สวยพรีเมียมลงตัวไม่เหมือนใครนะคะ ชุดแต่งแบบนี้นะคะ เราสามารถที่จะใส่ได้กับรถทุกรุ่นเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่น Trend รุ่นสปอร์ต รุ่นไทเทเนียมนะคะ รุ่น Wildtrak รุ่นแพลตินัมชอบแบบไหนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขับเคลื่อนสองล้อหรือสี่ล้อหนุ่งหนิงสามารถที่จะแนะนำให้เหมาะกับการใช้งานของคุณลูกค้าได้ค่ะ เพียงแค่โทรมาพูดคุยกันนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด เซฟเบอร์ไลน์ขึ้นสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้หนุ่งหนิงด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ